ทำอะไรกิน ฮะ
ทอดหมู
อันนี้สิ นี่หน่อย เป็นไง ดูแลน้อง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกวันนี้สระผมให้ด้วยนะ
อ่าสระผมให้น้องด้วย
สระผม
เป็นไงเหนื่อยไหม
ให้ให้นอนเลยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เหนื่อยก็พักบ้างนะ
อืมไม่เหนื่อยหรอก
สลับกันดูกับพ่อ
อืม
นี่นะครับ คำว่าแม่ครับ ไม่มีคำว่าเหนื่อยสำหรับ เวลาลูกทุกอย่างเวลาลูกผิดพลาดเวลาลูกเจ็บป่วยหรือเวลาลูก ไม่สบาย ก่อนหน่อยสิก่อนหน่อยสิ
อืม
รักมากรักมาก อันนี้ทำ เอ่อคั่วหนู
ใช่ทอดทอด
เฮ้ยคั่วทอดทอดหนูนะครับที่พี่ FC มาให้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อดทนนะ ที่รักเข้มแข็งเอาไว้เพื่อวันข้างหน้า อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวังรอวันนั้นให้เป็นดังฝัน ขอพรจากฟ้า สวรรค์ให้สิ่งเลวร้ายที่มีนั้นดีขึ้นใหม่ เพื่อ